สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พา <coughs> มาชม เกษตร แบบพอเพียงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ <coughs> เป็นคอกไก่นะครับ ไก่บ้านแล้วก็น่าจะเป็นไก่พันไข่ด้วยนะครับ เลี้ยงไว้ เพื่อเป็นอาหารนะครับ ถ้าเหลือก็ค่อยขายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ประมาณสัก เดี๋ยวนะครับ15 เมตร ยาว50กว้าง15น้อยหน่อยนะครับแต่ว่าทดสอบดู เอาเลี้ยงเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขยับขยายต่อไปเราทำเล็กๆไปก่อน <coughs> ตาข่ายนะฮะอันนี้น่าจะ ครึ่งเนาะ ตาข่ายนะครับ150 เซน นะฮะกันไก่มันบินออกผมไม่รู้ว่ามันจะบินออกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะจริงๆมันต้อง2 เมตรนะแต่ว่า ไม่น่าจะบินนะฮะแต่ถ้าบินก็เดี๋ยวข้างบนเราก็จะ ใช้ตาข่ายนะครับปิดข้างบนอีกทดสอบดูก่อนนะฮะเพราะว่าข้างๆก็ ปลูกผักปลูกอะไรกลัวไปเขียวเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้มันร่มรื่นมากที่สุดนะฮะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เอาไก่มาปล่อยแล้วนะครับอันนี้ก็ เป็น คอกของเขานะครับเป็นคอนนะฮะ จะได้ให้เขานอนนี่ครับเป็นคอนแบบนี้เพื่อที่จะป้องกันพวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมากัดกิน มากินไก่ในช่วงค่ำคืนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอารังมาให้เขานะฮะอันนี้ก็จะเป็นคอกไก่เล็กๆนะฮะอนุบาลไว้ นี่โปรเจกต์นะฮะ ก็ ทำไว้ครับ ตรงไหนที่มันเป็นพื้นที่พอใช้สอยได้แล้วไม่รบกวนคนก็นี่นะฮะ ตรงนี้มันก็จะสะอาดขึ้นนะฮะไก่มันก็จะคุ้ยเขี่ย นี่นะครับพอมีพื้นที่แล้วก็ทำไปนะฮะ โดยที่ ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรยังไงนะฮะพอทำได้ก็ทำเพราะว่าเราทานข้าวเราก็เหลือ ข้าวอยู่แล้วนะฮะก็เอามาให้ไก่ เนาะ ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงปลานะฮะ ไก่เดี๋ยวตรงนั้นพื้นที่ผมคิดว่าน่าจะเลี้ยงเป็ด บาบารี่นะฮะ นี่ ค่อยๆขยับไปนะครับอ่ะ วันนี้ก็อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ การเกษตรนะครับหลายๆท่าน อาจจะยังไม่มีแรงบันดาลใจนะครับจะเริ่มยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับใช้พื้นที่เล็กๆน้อยๆให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เราเลี้ยงไปด้วยนะครับปลูกผัก แล้วก็ทำอะไรก็ได้นะครับให้เรามีความสุขนั่นแหละครับคือ สุดยอดของชีวิตมนุษย์แล้วนะฮะคือต้องการแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องไปมีตังอะไรมากมายไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครด้วยนะฮะอ่ะขอบคุณนะครับวันนี้ก็ให้ชม เล้าไก่นะฮะใครที่มีพื้นที่ก็ลองทำดูแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีไก่มาลงก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ